สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิว Xiaomi Pad เจ็ด Pro นะครับ ตัวนี้ใช้งานมาประมาณน่าจะเกือบเกือบสองเดือนแล้วนะครับ มีปัญหาอะไรไหมก็มีบ้างนะครับที่ได้อัปเดตไปในหน้าเพจนะ ตามโพสต์นี้เลยนะครับ ก็เจอมารอบเดียวนะครับ แล้วก็หายไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ยังไม่ได้เจออะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แบบที่ขึ้นไปบนหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแท็บเล็ตจอใหญ่นะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่เหมาะกับการถือเล่นแบบนี้นะ มันเหมาะกับการแบบเนี่ยวางบนขาตั้ง ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ หรือจะเป็นใส่เคสแล้วก็ซื้อปากกาไปจดก็น่าจะเหมาะกว่าการที่เราจะเอาไปถือเล่นเกมแบบนี้นะครับ เพราะน้ำหนักมันก็ ห้าร้อย กรัมนะครับ ครึ่งกิโลเลยนะ ค่อนข้างหนักมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับการแบบพิมพ์ Word พิมพ์ Microsoft พิมพ์ Excel อาจจะใช้ตัดต่อ CapCut ได้บ้างนะครับเดี๋ยวลองตัดแล้วก็ลองทดสอบ Export ให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันใช้เวลานานไหมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ได้นำไปเล่นเกมมาประมาณนี้นะครับ ยกเว้นเกม CarX นะ มันเข้าไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเกมมันอัปเดตหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย body มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ก็แข็งแรงนะ ลายนิ้วมือก็ติดประมาณนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีฝุ่นด้วยนะ โอเค เช็ดก่อน ตรงนี้ก็เอาไว้เชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกล้องนะครับ กล้องมีมาให้ตัวเดียวนะครับ ก็คือเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะ ไฟแฟลชตรงนี้มาให้นะ มีประมาณนี้ มาดูด้านบนกันก่อนนะครับ ด้านบนก็จะมีตัวลำโพงหนึ่งตัวสองตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Dolby Atmos แล้วก็ Dolby Vision นะครับ เป็นปุ่ม power ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นไมโครโฟน แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะ ตรงนี้เอาไว้แปะชาร์จปากกาได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไมค์อีกหนึ่งตัว ตรงนี้ก็ลำโพงหนึ่งตัวสองตัวนะครับ บวกกับข้างบนเป็นสี่ตัวนะ ช่องชาร์จ Type C นะครับ เป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ ความไวสูงสุดอยู่ที่ห้า กิกะบิตนะ สามารถต่อหน้าจอเสริมได้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ไม่มีอะไรปล่อยโล่งมาแบบนี้นะครับ หน้าจอก็รอยนิ้วมือติดประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีนี่ นี่ตรงนี้นะ อ่า คือไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ก็มีหนึ่งรอยนะ ผมน่าจะคว่ำหน้ามันไว้นะครับ แล้วก็ไปโดนก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ น่าเสียดายอยู่นะครับ เวลาปล่อยต่อก็ราคาก็ลดหลั่นกันลงไปนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อฟิล์มมาติดกันนะสำหรับแท็บเล็ตนะครับ แท็บเล็ตจะไม่ค่อยแถมฟิล์มมาสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเดิมจากโรงงานก็ไม่ได้ติดมาให้นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ไปหาติดกันนะ ส่วนน้ำหนักการจับถือนะครับอืมถ้ามือใหญ่ก็โอเคถือได้นะครับ จับถนัดดีเลย แต่ว่าถ้าถือไปเล่นเกมเนี่ย ผมเล่นเองยังรู้สึกว่ามันเล่นยากนะครับ แล้วก็ถือไว้นานๆมันก็หนักนะ เนี่ยจะต้องใช้ไอ้ตัวเนี้ยมาวางนะครับ หรือไม่ก็ใช้นี่ขาตั้งแบบนี้นะ เนี่ยวาง แบบนี้อ่าแบบไม้นี่จะดูปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นร่องค่อนข้างใหญ่นะ แต่อันนี้มันเป็นแบบเนี่ยเล็กๆนะอืมมันก็อาจจะวืดตกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือเพื่อความสวยงามนะครับ ก็เลยเอามาตั้งไว้นะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอกันดีกว่านะครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะ วัดจากแนวทะแยงนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สามจุดสอง เค นะ ความละเอียดนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะสำหรับแท็บเล็ตสมัยนี้นะครับ แต่ก่อนมันก็จะเริ่มสัก สองจุดแปด สองจุดเก้า สาม นะ มันค่อยๆขยับเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เลยเป็น สามจุดสอง เค แล้วนะครับ refresh rate ก็มีมาให้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะ ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย nit นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ การทัชอะไรก็ลื่นไหลดีนะครับ แต่ว่าถ้าแบบเราไปเล่นกับเกมหนักๆ อย่างเช่น Genshin เนี่ย ผมลองทัชดูแล้วมันอาจจะกดไม่ค่อยจะติดสักเท่าไหร่นะ อืม เวลาแบบเครื่องมันร้อนๆนะ แต่ถ้าเทียบกับ อาร์ โอ วี เนี่ยก็กดติดดีเลยนะครับ เพราะว่าเกมมันไม่กินสเปคประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการทัชนะ แต่ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปการเปิดแอปต่างๆ เปิดแกลเลอรี่อะไรแบบนี้เนี่ยก็ทั่วไปเลยนะครับ ใช้งานได้นะ ไม่มีปัญหานะครับเนี่ยเปิดดูรูป เอารูปเข้ามาแต่งถ่ายโอนรูปมาจากมือถือส่งมาผ่าน Quick Share ก็สามารถทำได้นะครับจอมันค่อนข้างใหญ่ดีนะ เปิดให้ดูนะครับของ Google นะ พอดีว่า Excel ผมไม่ได้ลงไว้นะครับเนี่ยมันก็ใช้งานได้โอเคเลยนะครับเนี่ยเราก็สามารถกรอกข้อมูลกรอกอะไรต่างๆไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าเอาไปเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะ ใช้งานต่อกับคีย์บอร์ดต่อกับเมาส์ไร้สายก็โอเคนะครับเวลาแบบไปข้างนอกไม่ต้องพก hub อะไรนะ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธก็สามารถใช้งานได้นะครับกับหน้าจอตัวนี้นะ หรือว่าจะเอาไปทำพวกตัดต่ออะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับกับพวก CapCut อะไรพวกนี้นะ เพราะว่าจอมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องสีสันอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้เทียบกับตัว Honor Pad จี ที Pro นะครับ ซึ่งมันเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ตามชื่อ โอ แอล อี ดี เลยนะครับ คือสีสันอะไรเนี่ยมันสุดๆอยู่แล้วนะครับ มัน ไอ พี เอส เนี่ยสู้แทบไม่ได้เลยนะครับ ก็ความดำอะไรต่างๆนะอ่ะก็ลองดูจากที่ผมได้ทดสอบดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้คือ Honor Pad จี ที Pro กับ Xiaomi Pad เจ็ด Pro นะอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งนะ ตัวนี้มันไม่ได้ติดฟิล์มมาจากโรงงานนะครับ ก็แนะนำให้ไปหาฟิล์มมาติดกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอรอยแบบนี้ได้นะครับ หน้าจอก็ผ่านเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นการเล่นเกมนะ ตัวนี้คือ Snapdragon แปด เอส Gen สาม นะครับ บางทีผมก็จำสลับผิดนะครับ กับตัวที่มันเป็น แปด เอส Gen สี่ นะ ก็เลยบางครั้งก็ทำรูปหน้าปกผิดไปนะครับ AnTuTu นะครับได้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน คะแนนนะ ซึ่งอันนี้เราไม่สามารถเปิดโหมดประสิทธิภาพได้นะครับในแบตเตอรี่นะ ถ้าเป็นมือถือของ Xiaomi เนี่ยจะสามารถเปิดได้ปกติเลยนะครับ โหมดประสิทธิภาพตรงแบตเตอรี่เนี่ยนี่ แล้วก็แทรกเรื่องความจุนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นตัว ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนี่ยจะได้ ยู เอฟ เอส เป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะ ซึ่งบ้านเราไม่น่าจะมีขายนะครับสำหรับตัวที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ Xiaomi Pad เจ็ด Pro แต่จะมีสำหรับตัว Pad เจ็ด ธรรมดานะครับที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ ก็จะได้เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะ แต่ถ้าเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก ขึ้นไปจะได้เป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันของ Storage นะครับ มันก็จะดีขึ้นแรงขึ้นนะครับ แล้วก็แรมก็เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ เช่นเคย ก็ Endutu เปิดให้ดูแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นการเล่นเกมนะ ผมจะพูดแบบโดยรวมให้ฟังแล้วกัน แล้วก็จะไปเน้นบางเกมแล้วก็ สองสาม เกมนะครับ เกมแรกนะครับก็คือ Genshin Impact นะ ปรับสูงสุดเลยนะครับ มันเล่นได้ลื่นนะ แต่ว่าตอนที่เรา touch เนี่ย ตอนที่เรากด touch กด skill เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงนะครับ อืม มันหน่วงหน่วงกว่า อาร์ โอ วี นะ อาร์ โอ วี นี่คือเล่นได้แบบสบายๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Genshin เนี่ย มันรู้สึกว่า touch มันหน่วงนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ย เอฟ พี เอส มันนิ่งนะครับ ใช้งานได้เลย แล้วก็อันนี้เนี่ยผมอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ถ้าใครไม่อัดหน้าจออาจจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เกมบางเกมนะครับ อย่างเช่นตัว Asphalt หรือว่า Garena Delta Force นะ มาที่ Asphalt ก่อนนะครับ Asphalt เนี่ยเปิดได้ เก้าสิบ เฟรมนะครับ แต่ว่าผมปรับไปแล้วมันเล่นได้แค่ หกสิบ นะ แต่ในเกมมีให้เปิดนะครับ เก้าสิบ แต่พอเล่นจริงมันได้แค่ หกสิบ นะครับ ต่อไปก็ Garena Delta Force นะครับ ก็คือตัวนี้เปิดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แต่ว่าเล่นจริงๆเนี่ยเฟรมมันขึ้นมาแค่ เก้าสิบ นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะ อาจจะมาจากเรื่องของความร้อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยจากที่ผมไม่ได้ไปดูมานะครับ จากที่ผมเดาเอานะว่า ซี พี ยู มันอาจจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อืม เพราะว่าตรงที่เราจับเนี่ยมันจะไม่ มันแทบไม่ร้อนเลยนะ มันจะร้อนอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ อืม ถ้าใครอยากหาพัดลมมาติดก็แปะบริเวณตรงนี้นะครับ เกมมีประมาณนี้นะครับ ใครอยากดูคลิปเต็มๆก็สามารถไปดูได้ในคลิปเล่นเกมนะครับ ได้ทำลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่านะ มีทุกเกมยกเว้น CarX นะครับ เพราะมันเข้าไม่ได้นะ ไม่รู้มันอัปเดตหรือว่าอะไรนะครับ ต่อไปก็เป็นกล้องนะ กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปถ่ายมาเลยนะครับ เนี่ยยังไม่เคยเข้าเลยนะ เข้ากล้องมาแล้วนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีเลนส์เดียวนะครับ ซูมได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น สิบ เอ็กซ์ นะ แล้วก็วิดีโอนะครับ กล้องหลังก็สามารถอัดได้อยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate นะครับ ทำได้นะ frame rate ก็ลื่นๆนะครับ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะ กล้องหน้านะจะเป็นตัว Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ หกสิบ เฟรมไม่ได้นะ อืม ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องนะ โหมดต่างๆ มันก็มีมาให้ครบนะ โหมดเอกสารเนี่ยที่เราใช้แบบเผื่อใครใช้เรียนก็ใช้สแกนเอกสารได้นะครับ ถ่ายวิดีโอก็ frame rate ลื่นนะครับ แต่คุณภาพก็อาจจะพอใช้เท่านั้นนะครับ ต่อมาครับแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมีมาให้ แปดพั พันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์กับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์นะ ซึ่งมันชาร์จเร็วไหมมันชาร์จเร็วมากๆนะครับ หกสิบเจ็ด วัตต์ในแบต แปดพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะ แล้วก็แบตเนี่ยผมได้ไปทดสอบมานะครับ ก็คือคลิปเล่นเกมนั่นแหละ เล่นไปอัดหน้าจอไปนะครับ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะ แบตเตอรี่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลืออยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หายไปประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ เพราะว่าแท็บเล็ตมันก็จอใหญ่ความละเอียดเยอะนะ แบตมันก็ให้เสริมขึ้นมาเพราะว่ามันจอใหญ่นะครับ ต่อไปครับก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นพวก Wi-Fi เจ็ด นะ เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะ แต่ผมไม่มี Wi-Fi เจ็ด นะครับ มีแต่ Wi-Fi หก อันนี้นั่งห่างจากเราเตอร์ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ ก็แรงๆ สบายๆนะ เดี๋ยวดูอัปโหลดหน่อย อัปโหลด รอมัน test ก่อนนะ นี่อัปโหลด อ่าแพ็กเกจเน็ตก็ หนึ่งพันทับห้าร้อย นะครับ ก็มาเต็มๆนะครับ การรับสัญญาณนี่โอเคเลยนะ เหมาะกับการใช้ในห้องก็ได้นะครับ ใช้นอกบ้านก็เชื่อม Wi-Fi กันได้นะครับ การถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันรองรับความเร็วสูงสุด ห้า จิกะบิตนะครับ ความแรงก็เสียบพวกตัว enclosure เอส เอส ดี ก็ได้นะครับ หรือจะเสียบพวกตัวอะไรที่มันถ่ายโอนข้อมูลเร็วๆ ก็สามารถทำได้นะครับ ต่อเข้ากับคอม แล้วก็ใช้กับพอร์ต สิบ จิกะบิต ห้า จิกะบิตในคอม หรือว่าจะเป็นพวก สี่สิบ จิกะบิตก็ใช้ได้นะครับ ความเร็วมันก็จะตันอยู่ที่ ห้า จิกะบิตนะครับ อ่ะ โอเคครับ มาตามสัญญานะ มาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในการใช้งานตัวนี้กันดีกว่านะครับ อันแรกก็คือการต่อออกจอนะ เผื่อใครจะไปต่อออกพวกทีวี โปรเจคเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมจะลองต่อกับจอพกพานะครับ ซึ่งสายเนี่ยจะใช้สาย Type C ธรรมดาไม่ได้นะ ถ้าใครซื้อจอพกพามาแล้ว มันก็จะมีสายแถมมาให้นะครับ หรือว่าถ้าใครจะไปต่อกับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็ต้องเอาตัวแปลงมาด้วยนะครับ เป็น Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรก็ได้นะครับ ก็จะสามารถต่อได้นะ แต่ถ้าเป็นสายชาร์จธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันไม่ขึ้นนะ นี่มันก็จะมี Mirror ไปยังจอแสดงผลภายนอกไหม ก็กดไป มาเรียบร้อยนะครับก็จอตัวนี้ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะ ไม่ต้องใช้ไฟเสริมนะครับ ก็ใช้ได้นะ ความละเอียดมันจะอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เวลาที่เราต่อออกหน้าจอเสริมเนี่ย มันก็จะมีข้อเสียบางอย่างอยู่นะครับ ก็คือมันจะทำให้ refresh rate ของเราเนี่ยกลายเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ทั้งที่จอเรามันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะซึ่งบางรุ่นมันก็ปรับได้นะครับ บางรุ่นก็ปรับไม่ได้นะ ที่ผมจะลองปรับดูแล้วกันนะครับ เอาล่ะ จากที่ผมดูแล้วเนี่ย เหมือนจะไม่มีโหมดที่เซตเกี่ยวกับการต่อออกจอนอกเลยนะครับ มีแต่การแสดงผลไร้สายนะครับ ตรงนี้หรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะครับเนี่ย จากที่ผมหาดูเนี่ย มันไม่มีโหมดเกี่ยวกับการเซต refresh rate หน้าจอนะ จะได้ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ จอแท็บเล็ตเนี่ย refresh rate จะถูกลดมาที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ หรือว่าใครรู้วิธีการปรับให้มันเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆในการต่อออกหน้าจอนอกเนี่ย เหมือนจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นโหมด Workstation นะ ดูซิว่าหน้าจอนอกเนี่ยมันจะ อ่ะ มันก็เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะ แล้วก็มันก็จะมีขอบดำๆอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้านำไปต่อกับจอที่มันเป็นพวก โฟร์ เค หรือว่า ทู เค เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าขอบมันจะน้อยลงหรือเปล่า หรือไม่มีเลยก็ไม่แน่ใจนะครับ ต่อจอให้ดูแล้วนะครับ ก็สามารถต่อได้นะ อันนี้เราอยู่ที่โหมด Workstation นะครับ ก็คือมันจะปรับเปลี่ยนให้มันเป็นหน้าต่างลอยได้มากขึ้นนะครับสำหรับแอปหลายๆแอปนะ เนี่ยเราก็กดเข้าไปดูฟึบ เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้นะทำให้เราแบบทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ มันจะไม่เป็นหน้าต่างเดียวเลยนะครับ มันก็จะแยกหน้าต่างแยกแอปกันไปนะครับ เป็นหน้าต่างลอยอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เปิดแล้วก็ทำงานได้เลยนะ ตอนนี้ก็คือเปิดอยู่ สาม อันนะ สี่ อันนะครับ เนี่ยมันก็จะซ้อนๆกันประมาณนี้นะ เนี่ยเราสามารถกดจุด สาม จุดนะครับ ขยายให้มันเต็มได้นะ ปึ๊บ อ่า มันก็จะเต็มแบบนี้นะครับ สามารถทำได้นะ แล้วก็พวกการแบ่งหน้าจอนะครับ เราจำเป็นจะต้องออกจาก Workstation ก่อน แล้วเราก็เข้าแอปนะครับ สักอันนึงเอาเป็น YouTube นะครับ เนี่ยมันจะมีจุด สาม จุดอยู่ตรงนี้นะ เราก็กดปุ๊บ แล้วก็เลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรนะครับ เนี่ยมันก็จะมีแบ่งซ้ายแบ่งขวานะครับ ก็คือถ้ากดอันซ้ายเนี่ย YouTube มันก็จะไปอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วด้านขวามันก็จะเป็นการเลือกแอปแบบนี้นะครับ อ่า อะไรประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยเราก็เลือกแอป ที่เราต้องการได้นะครับ หรือถ้าเราจะสลับนะครับ นี่ย้าย อาร์ โอ วี ไป ด้านซ้าย ก็กดตรงนี้นะครับ หรือ ถ้าอยากจะให้ อาร์ โอ วี เป็นหน้าต่างลอย ก็กด เนี่ย มันก็จะเป็นให้นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันทั่วๆไปนะครับ ที่แท็บเล็ตมีมาให้เรานะ เป็นฟังก์ชันการแบ่งหน้าจอการต่อออกหน้าจอนอกแอปต่างๆนะครับ ที่มีมาให้นะ ก็จะมีพวก Mi Home แอปความปลอดภัยนะครับ ตัวทำความสะอาด Mi Browser นะ แอปที่ติดเครื่องมาให้เนี่ยมีมาไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนใหญ่เราก็สามารถกดลบได้นะครับ เนี่ย อ่า แล้วก็มีพวก Gemini มีเพลง มีไฟล์อะไรมานะ มีแค่เนี้ยนะ นอกนั้นผมโหลดเพิ่มมานะครับ เนี่ยตัวจัดการไฟล์นะครับ เราก็สามารถต่อพวก เอส เอส ดี ต่ออะไรต่างๆ มาถ่ายโอนไฟล์ได้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ จบประมาณนี้นะครับสำหรับแท็บเล็ต Xiaomi Pad เจ็ด Pro ตัวนี้นะ ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมกลางๆได้โอเคนะครับ เล่นเกมนะ แบบกลางๆนะครับ ก็คือมันก็ยังเล่นเกมได้สุดนะครับ แต่ยังไม่ได้สุดอะไรมากมายขนาดนั้นนะ ข้อเสียมีไหมก็มีนะครับ บางเกมนะครับ อย่างเช่นเกมที่ผมได้บอกไปนะก็คือ Asphalt นะ ผมปรับ เก้าสิบ แต่ว่าเล่นได้ หกสิบ เกม Garena Delta Force นะครับ ที่ผมปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ว่า frame rate มาแค่ เก้าสิบ นะครับ อันนี้อาจจะต้องรอการอัปเดตกันต่อไปนะครับ แล้วก็มีบางเกมที่มันกินสเปคมากๆ เวลาที่มันร้อนเนี่ย มันอาจจะกด skill แล้วมันจะรู้สึกแบบ delay นิดๆหน่อยๆนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่า frame rate ยังลื่นไหลอยู่นะครับ ก็คือเกม Genshin นั่นเองนะครับ มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครอยากสั่งซื้อแปะพิกัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Xiaomi Pad เจ็ด Pro ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะรับประกันประมาณ สิบห้า เดือนนะครับ ก็ใช้กันไปยาวๆนะ